นี่นะคะรถบังคับนะคะที่สั่งจากใน Shopee นะคะ ผ่านมาสิบวันนะคะ ของมาส่งแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Appleslider วันนี้นะคะเรากำลังนั่ง หารถบังคับนะคะใน Shopee อยู่นะคะ เราคิดว่าจะสั่งรถบังคับใน Shopee มาคันหนึ่งนะคะ เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งคันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะสั่งคันนี้นะคะ เขาบอกว่าจะ ส่งของนะคะมาจากจีนนะคะ ใช้เวลาสิบวันนะคะ เดี๋ยวเรา รออีกสักสิบวันนะคะ แล้วมาดูว่า ของที่ส่งนะคะรถบังคับหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ รอสักแป๊บนึงค่ะ
นี่นะคะรถบังคับนะคะที่สั่งจากใน Shopee นะคะ ผ่านมาสิบวันนะคะ ของมาส่งแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นรถบังคับนะคะ ขนาดหนึ่งต่อสิบเลยนะคะ ที่เราสั่งมาจากเว็บ Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะมา แกะดูกันนะคะว่ารถบังคับที่เราสั่งมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะรถบังคับหนึ่งต่อสิบของเรา รถบังคับหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอคะ รถบังคับอะไรอ่ะอย่างกระเศษพลาสติก เดี๋ยวเราจะเอาของคืนแล้วก็ขอคืนเงินดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไป สั่งรถรุ่นอื่นดีกว่านะคะ รุ่นนี้เราไม่สั่งแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นรถบังคับที่เราสั่งมาใหม่จากใน Shopee นะคะ มีขนาดหนึ่งต่อสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ ข้างในรถคันนี้นะคะ สั่งมาในราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านนะคะ แล้วมาเปิดดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
อ้าว ใส่ถ่านไปแล้ว เปิดแล้ว มีเขาบอกว่ามีเสียง มีไฟที่ล้อด้วยนะคะ แต่ว่า ใส่ถ่านไปแล้วเงียบฉู่ฉี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห ซวยจริงๆเลยค่ะ เปลี่ยนรุ่นสั่งแล้วนะคะ สั่งมา มีของค่ะ แต่ว่าพอใส่ถ่านไปปุ๊บ เงียบสนิท โอ้ยสงสัยว่า ต้องส่งคืนกลับไปขอตั้งคืนเหมือนเดิมแล้วค่ะ ซวยจริงๆ น่าจะเป็นแผงวงจรเสียนะคะ นี่นะคะ เวลาสั่งของนะคะ ก็ลุ้นเอานะคะว่าจะได้ของ บางทีก็ได้ของไม่ตรงปก ได้ของมาตรงปก ของก็เสียใช้ไม่ได้อีก อย่างกรณีนี้นะคะ ซวยจังเลยค่ะ อุตส่าห์สั่งของมานะคะ ว่าจะเอามาเล่นนะคะ แต่ก็ เสียตั้งแต่สั่งมาเลยนะคะ น่าเบื่อเลยค่ะ เอาไว้ เก็บไว้ก่อนละกัน ยังไม่เล่น เอาไว้ซ่อมก่อนละกันนะคะ แต่นี่ดีกว่าค่ะ Dogecoin นะคะ Dogecoin นะคะ ตอนนี้นะคะ ขึ้นเครื่องบินนะคะ กำลังจะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กำลังจะ to the moon แล้วนะคะ ตอนนี้ราคา Dogecoin ก็กำลังขึ้นนะคะ ตั้งแต่ elon musk ซื้อ Twitter ไปนะคะ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆล่ะคะ มีเหรียญ Dogecoin กันกี่เหรียญแล้วคะ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันนะคะว่า Dogecoin จะค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมีเก็บ Dogecoin กันไว้ด้วยนะคะ เอาไว้ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมา หาอะไรมาเล่น เอาไว้เพื่อนๆค่อยมาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation.